Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
โอสเราโอเว่นนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง Solo East นะครับ มาอยู่กันในเกม RoV กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Errol Skin Half-oni นะครับ เป็น skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็น skin ระดับ limited นะครับ ที่มีราคาถูกมากนะครับ แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ตำแหน่งที่ผมเล่นก็จะเป็นตำแหน่งป่านะครับ หรือว่าตำแหน่ง jungle นั่นเองนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้ผมจะเริ่มฟาร์มที่ buff red ก่อนนะ จบ lane carry นะครับ
Lost two of my loved ones. Here we go again.
skin โคตรเท่นะครับ บอกเลย หล่อเท่จะจัด ชึบ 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 โห เอฟเฟกต์ตอนสับเป็นสีแดงเลยนะครับ โคตรหล่อเท่ อุ๊ย ยีน่าเราโดน first ไปก่อนแล้วนะครับ ใจเย็นนะ ยีน่าใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งรีบ
Can I trust you?
เอฟเฟกต์ skill ก็จะเป็นแบบสีแดงเดือดเลยนะครับ มาดิ คิวเลนเอาหรือเปล่า ชึบ ชึบ สับนะ อุ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บจัดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวเลส เวเลสเป้าหมายชัดเจน กดสติกเกอร์ใส่ด้วย
ถอย
เจ้าหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยมาดิครับ ผมสี่ละ มาดูเอฟเฟกต์ตอน ulti กันนะครับ จะใช้ให้ดู ชึบ โคตรเท่ เป็นสีแดงเลยนะครับ ulti คิวเลนทำไรอ่ะ โดนนะ สับเข้าไป นี่ไง ชึบ เรียบร้อย คิวแรกเรามาแล้วนะครับ ฟาร์มต่อครับ คิวเลนก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากมากนะตอนเนี้ย ผมว่าในการหยิบเอามาเล่นอ่ะ เขาก็จะสู้เรายากหน่อยนะครับ มาดิครับ ถ้าตัวตัวแต่คิวเลนไม่ชนะเราหรอกนะครับ ไม่ต้องกลัวคิวเลนนะ กลัวตัวอื่นดีกว่า เอ้ย เพื่อนเอาหน่อยดิช็อตเนี้ยโอ้โห โดนซีซีนะครับ เรียบร้อย เพื่อนช้าไปหน่อยนะครับ
Careful. Careful.
ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับช็อตเมื่อกี้ มาฟาร์มเลสต่อนะครับ เวเลสยังไงช็อตนี้ สปินหนีไปแล้ว ถ้าไม่มีสปินนะ มีล่วงกันบ้างแหละ ชึบฟาร์มคลิปเล็กไปก่อนนะครับตอนนี้ ยีน่ายังไม่กลับบ้านเลยนะครับ ใจถึงจริงๆนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ยีน่า เวเลส เวเลส พูดสลับไปหมดแล้ว ฟาร์มไปก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
ยังไงช็อตนี้ มันจะมีประเด็น ชึบ สับขู่นะครับ กระโดดเข้าไปเลยนะครับช็อตนี้ ไวโอ แตกแน่เพื่อน ไม่น่ารอด สับมันทั้งอย่างนี้แหละ ตายไปหนึ่ง แกก็ไม่น่ารอด เรียบร้อย เฮ้ย คิวเลนเขาอยู่แถวนี้นะครับ ถอยออกมาก่อนนะ อันนี้ผมก็มาเปิดมังกรเล็กเลยนะครับ เพราะว่าแวนน่าจะล่อคิวเลนกับ ยู เอ เอาไว้ได้นะครับ เราต้องรีบชิงโอกาสนะครับ ต้องพยายามทำให้เราได้เปรียบทุกด้านนะครับ อันนี้ผมก็เก็บผนิตไว้นะครับ เพื่อเขาจะมาลัดเรานะครับ มังกรตอนแรกทีมผมก็ได้ไปนะครับ ณ จุดนี้ ยังไงช็อตนี้ เอ้ย โอ้โห คิวเลนเกาแรงมาก แรงเกิน แรงเกิน กลับบ้านก่อนนะครับ
Are you? Who am I? I am you, but you're not
เกมค่อนข้างโอเคนะครับตอนนี้ เรื่อยๆครับ กลับมาฟาร์มต่อนะครับ
An enemy has been defeated. Ultimate. An ally has been defeated.
ยังไงเวเลสช็อตนี้เอ้ย ulti หนีไปแล้ว นี่มีการกดสติกเกอร์ใส่ด้วย จะเอาหรือเปล่าล่ะ สับไปดิ โอ้โห ไม่โดนนะครับ ไวโอใจเย็นใจเย็น กันป้อมก่อนนะครับ
Can you not get in my way? Just this
กลับไปฟาร์มต่อนะครับ ขอยืมคำพี่ พี เจ วาย นะครับ ยามศึกเรารบ ยามสงบเราฟาร์มนะครับ
An enemy has been defeated.
ยังไงช็อตนี้ ยู เอ โดนแน่ ชึบ สับเข้าไปเรียบร้อยแตกนะครับ เอ้าคิวเลนเอาหรอ ส่วนนะ โดนนะ มาดิครับ ชึบ เรียบร้อย ได้ป้อมกลางเขาด้วยนะครับช็อตนี้
Your team has destroyed a tower.
มาดิเวเลส ถ้าไม่มี mage ผมก็ร่วงเหมือนกันนะครับ ฟาร์มต่อนะครับ
An ally has been defeated.
ชึบ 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 โชว์ ชึบ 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 ได้ไอเทมฟาร์มชิ้นใหญ่แล้วนะครับ ขวานฟาร์มของเรา กลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
อินเน็ตโดนนะครับ เล่นบน น่าจะช่วยไม่ไหวนะครับ
An ally has been defeated.
แตกนะครับ ฝั่งเขาอยู่ตรงนี้กันเยอะมากเลยนะครับ
An ally has been defeated.
ชึบ น่าจะยังเล่นไม่ได้นะครับตอนนี้ ฝั่งเขาเดินโซนเลยนะครับ ยินเน็ตบอกว่าให้เติมบนหน่อยนะครับ ผมน่าจะเติมบนน้อยไปหน่อยนะครับ ต้องพยายามเติมไฟบ่อยๆก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมมีของแล้วนะครับ ผมก็จะพยายามไฟแล้ว
Tower has been destroyed.
ยังไงช็อตนี้
An ally has been defeated.
เอ้ยกลับได้เล่นกลับได้เล่นนะครับ ชึบ สับเข้าไป ยังไงช็อตนี้เล่นได้ เอาเลยเพื่อน ชึบ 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 มาดิครับ ไวโอไม่รอดหรอกไปไหนเพื่อน สับเข้าให้ triple kill ไปดิครับช็อตนี้ ใครจะมาขวาง Errol Half-oni เรา skin ใหม่สุดหล่อเท่สับเข้าไปมาดิครับ ชึบชึบชึบตาย shutdown นะครับ มาดิเวเลสเรียบร้อย ace นะครับหมดทีม ชึบชึบ ได้ป้อมบนเข้ามาหนึ่งป้อมด้วยนะครับ โคตรสวยครับช็อตนี้ อันนี้เขาน่าจะเห็นผมนะ ฮะแน่ คิเรนเขาเห็นตอนผมเดินเข้าพุ่มนะครับ เฮ้ยมีการแบบ punish last เลยเหรอ เปลืองไปหรือเปล่าคิวเลน ใช้ punish last creep เล็กเลยนะครับ เขาห่วง creep มาก อันนี้ผมก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มนะครับ ยังไงช็อตนี้ โดนแน่ไวโอ ไปไหนเพื่อน ชึบชึบชึบไม่น่ารอด เวเลสเอาด้วยเหรอ ได้อีกตัวนะ ไม่รอดแน่ชึบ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  สับเขาให้ double kill ไปดีครับช็อตนี้ เออเราตัวนี้มันตึงปุยมุ้ย เดินโซนครับเดินโซนยึกยักยึกยัก เดินกดดันเขานะครับ เวทเขาให้หมดเลยนะ เกมเราได้เปรียบแล้วนะครับ ป่าฝั่งตรงข้ามก็คือป่าฝั่งเรานะครับคิดอย่างนี้เข้าไว้ กระโดดลงกลางวง เฮ้ย คิเรนจะล้วงหลังนะครับ มาดิครับมาล้วงดิ โดนวีล่าเราอันติอัดหน้าเข้าไปนะครับ ใครกดยอมอ่ะ ยอมอะไรเพื่อน ได้เปรียบขนาดนี้ยอมทำไมก่อน เฮ้ยช็อตนี้ผมยังไงดีเนี่ยกลับไปกลางก่อนดีกว่านะครับ คีบก็น่าจะตีป้อมบนแตกอยู่แล้ว กลางเพื่อนเราโดนหนักเลย ออกไปเดี๋ยวนี้ ป้อมป้อมเรา ชึบโอ้โหสับไปทางไหนเนี่ยอย่างชอบตัวเองเลย
Your team has destroyed
อ้าวมาดิแก๊ก ชึบ ชึบ
An enemy
ล่วงไปนะเพื่อน
defeated.
เอ้ยเวเลสทำไรอะ เห็นนะเห็นนะ ยูเอโดนนะเอ้ยมีฟิกมีฟิกถ้าไม่มีฟิกนะบอกเลยช็อตเมื่อกี้ อ้าว ตายอยู่ดีนะครับนี่โดนพันดิตลงหัวตามด้วยการสับไปหนึ่งทีนะครับ ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นอันนี้นะครับ เอ่อทอยนะครับ เวทให้หมดครับ กระโดดใส่เลยละกันช็อตนี้ไวโอ แตกไปดิเพื่อน แก๊กดูดหรอแล้วยังไงคิวเลนมาแล้วยังไง แล้วยังไงหรอตายไปดิเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหวนะ ชึบ เจ็บนะครับผม ถอยก่อนถอยก่อน
An enemy has been defeated.
เจ็บเกินนะครับ ยู เอ ไม่น่าไหว เรียบร้อยนะครับน่าจะ จี จี แล้วแหละช็อตนี้
Been defeated.
ตีป้อมตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียวใส่ป้อมอย่างเดียวชึบชึบชิมหมดใส่ป้อมอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งนั้นใส่ป้อมอย่างเดียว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  จี จี ครับ Victory จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเกมนี้ คน เอ็ม วี พี ก็ได้แก่
Sure, I'm ready.
Errol Half-oni สุดหล่อเท่นะครับ กดไลค์กดไลค์นะครับให้ทุกคนเลย เฮ้ยเมื่อกี้ลืมกดไลค์ให้ยินเน็ต ชึบ สกอร์ของเกมนี้ก็อยู่ที่ คิว สิบสาม ตายหนึ่ง assist เจ็ดนะครับ เอ็ม วี พี อยู่ที่ สิบสามจุดหก นะ ไอเทมที่ผมใช้ก็นี่เลยนะครับ ตามนี้เลย จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว skin Errol Half-oni นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บายครับ